สวัสดีค่ะ ช่องพี่มุกรินนะคะ วันนี้จะพามาตามมูเตลูตามรอยนาคานะคะ วันนี้จะพามาที่วัดป่าบ้านโป่งนะคะ ที่อำเภอเมยวดีนะคะ มาได้จ้ามามูน้ำกันได้อพี่น้อง วัดป่าปากโดมได้อจ้าอำเภอเมยวดีเด้อพี่น้องค่ะพามามูเตลูเด้อค่ะ น้ำปูพญานาคเด้อค่ะ ปู่ศรีสุทโธกับย่าศรีปทุมมาเด้อค่ะ ที่วัดป่าบ้านโดมเด้อค่ะพี่น้องฝากกดติดตามกดให้กำลังใจในเด้อค่ะ ภายในบริเวณวัดเด้อค่ะเพิ่นกำลังเข็ดกำลังสร้างค่ะพ่อปู่ศรีสุทโธกับแม่ย่าศรีปทุมมาเด้อค่ะมื้อนี้มาขอโชคขอลาภอยู่วัดป่าปากโดมเด้อค่ะอำเภอเมยวดีเด้อค่ะ ให้โชคให้ลาภลูกหลานในเด้อปู่นะ